ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับมาพบกันในยามเช้านะหลังจากที่เราได้เรียนการอ่านกุรอานกับอาจารย์มัรฟูกินมาลัยวันนี้เรามา เรียนกันต่อในซูเราะห์อาลอิมรอนนะ เหลืออีกเพียงไม่กี่อายะนะพี่น้องเราก็จะจบซูเราะห์อาลอิมรอนถ้าหากว่าเราจบอาลอิมรอนหมายความว่า เราได้ เข้าใจอัลกุรอานหรือว่าได้เรียนรู้อัลกุรอานกันไปประมาณเกือบ4 ยุซ นะ3 ยุซกว่าๆนะก็ขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราได้เป็นหนึ่งในบุคคลที่ ยัสตะมิอูนัลกอลฟะยัตตะบิอูนะอัฮซะนะห์ได้ยินในสิ่งที่เป็นคำสอนแล้วก็ปฏิบัติตามในคำสอนที่ดีที่สุดนะ วันนี้เรามาอยู่ในอายะที่190นะอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่าอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎิวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาติลิอุลิลอัลบาบ อัลลซีนยัซกุรูนัลลอฮะกิยามันวะกุอูดะวะอะลาจุนูบิฮิมวะยะตะฟักกะรูนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ ร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลันซุบฮานะกะฟะกินาอะซาบันนาร อัลเลาะห์ได้กล่าวไว้ในอายะนี้เป็นการ กล่าวให้มนุษย์ได้รู้ถึงหลักการต่างๆหรือว่าให้มนุษย์ได้รู้ถึงอายะต่างๆสัญญาณต่างๆที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างมาพี่น้องถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปดูในสัญญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สร้างบ่าวของพระองค์มาเนี่ยที่พระองค์ได้บอกว่าอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาติลลิอูลิลอัลบาบ แท้จริง ในการสร้างชั้นฟ้าต่างๆแล้วก็การสร้างพื้นดิน แล้วการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของกลางคืนและกลางวันเนี่ยเป็นสัญญาณหนึ่งสำหรับบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาคือสำหรับบรรดาผู้ที่ใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์เขาก็จะได้พบอีกหนึ่งในสัญญาณของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องดังที่บรรดาอุลามะได้แบ่งให้เราได้เข้าใจง่ายๆว่า อายะต่างๆของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมีอายะเกานียะห์กับอายะชะรอียะห์อายะเกานียะห์คือเกี่ยวกับเรื่องการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่ง ในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเนี่ยนะ พระองค์ได้ สร้างมาเพื่อให้เราได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและให้เราได้มองในหลายๆอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนเราได้บอกกับเรา ในเรื่องการมองไปสู่สิ่งที่ถูกสร้างสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างนะ อัฟลายันซุรูนะอิลัลอิบิลิกัยฟะคุลิกัตนะดังที่ในซูเราะห์กอชียะห์ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าพวกเขาทั้งหลายจะไม่มองไปยังอูฐหรือว่ามันถูกสร้างมายังไง แล้วก็ไม่มองไปยังฟากฟ้าหรือว่าถูกยกขึ้นมายังไงไม่มองไปยังพื้นดินหรือมันถูกแผ่ไปยังไงนี่คือสัญญาณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้มองเพื่อเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วในอายะนี้พระองค์ได้กล่าวถึงอีกหนึ่งในสัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการสร้างชั้นฟ้า แล้วการสร้างพื้นดินพี่น้องฮะอัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างพื้นดินแล้วก็ได้แผ่พื้นดินออกมาเพื่อให้เราได้รับการได้อาศัยอยู่กันอย่างง่ายดายและอัลลอฮฺตะอาลาก็ได้ สร้างชั้นฟ้าขึ้นมานะสร้างชั้นฟ้าต่างๆซึ่งพระองค์ได้กล่าวไว้ใน อายะหนึ่งว่าอัลลอฮุลลซีคอลักซับอะซะมาวาติวะมินัลอัรฎิมิสละฮุนอัลลอฮฺตะอาลานั้นเป็นผู้ที่สร้างชั้นฟ้ามาทั้งหมด7ชั้น วะมินัลอัรฎิมิสละฮุนแล้วก็สร้างพื้นดินมาเหมือนกับชั้นฟ้าหมายความว่าสร้างพื้นดินมาก็มี7ชั้นเหมือนกันนะชั้นฟ้ามี7ชั้นพื้นดินก็มี7ชั้นเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺตะอาลาในเหตุการณ์ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขึ้นไป เหตุการณ์อิสราและก็มิอราจอิสราก็คือการเดินทางในยามค่ำคืนจาก มัสยิดุลฮารอมไปสู่มัสยิดอักซอดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในสุเราะห์อิสราส่วนมิอราจก็คือการที่ขึ้นจากพื้นดินเนี่ยขึ้นไปสู่ฟากฟ้าขึ้นไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและในการที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นสู่ฟากฟ้าญิบรีลเป็นผู้ที่นำท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไป บ่งบอกให้รู้ถึงอะไรฮะบ่งบอกให้รู้ถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่บนฟากฟ้า เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปหาอัลลอฮ์ขึ้นไปในฟ้าชั้นที่1ฟ้าชั้นที่2ชั้นที่3แล้วท่านนบีได้พบบรรดานบีต่างๆ ในชั้นฟ้าต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างมาทั้ง7ชั้นจนกระทั่งว่าญิบรีลพาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขึ้นไปสู่ซิดเราะตุลมุนตะฮาขึ้นไปสู่ ชั้นฟากฟ้าชั้นสูงสุดแล้วก็ไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและไปรับบทบัญญัติการละหมาด ลงมา อันนี้บ่งบอกให้รู้ว่าอะไรครับพี่น้องเวลาที่เราเรียนรู้ในเรื่องเหตุการณ์อิสราและก็มิอราจว่าท่านนบีขึ้นสู่ฟากฟ้าบ่งบอกให้รู้ว่าท่านนบีขึ้นไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบนฟากฟ้าเพราะฉะนั้นเวลาที่มีคำถามว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่ที่ไหนเราตอบตามหลักการที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเลยว่าอัลเราะห์มานอะลัลอัรชิสตาวาอัลลอฮฺประทับบนบัลลังก์และบัลลังก์ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวัลอัรชฟอกัลมาบัลลังก์ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่เหนือน้ำนะเพราะฉะนั้นบัลลังก์ของอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่เหนือฟากฟ้าชั้นทั้ง7ชั้นขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นการที่เราตอบว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่บนฟากฟ้าเป็นคำตอบที่ตรงตาม อายะฮ์กุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกเอาไว้พระองค์ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์นะและพระองค์ประทับอยู่บน ฟากฟ้าดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามท่านได้ถามจาริยะห์ถามหญิงคนหนึ่งถามเพื่อที่ต้องการจะรู้ว่าหญิงคนนี้เนี่ยเป็นมุสลิมหรือเปล่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาหรือเปล่าเพราะอะไรนะพี่น้องเพราะว่าคนที่มาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต้องการจะปลดปล่อยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นอิสระและหนึ่งในเงื่อนไขของการปลดปล่อยทาสหญิงคนนี้คือทาสนะทาสผู้หญิงหนึ่งในเงื่อนไขการปลดปล่อยทาสก็คือการที่จะต้องรู้ว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นผู้มีศรัทธา เป็นมุมินเป็นผู้ที่มีศรัทธาเพราะฉะนั้นท่านนบีก็เลยตั้งคำถามกับผู้หญิงคนนี้ว่าไอนัลลอฮ์อัลลอฮ์ตะอาลาอยู่ที่ไหนนางตอบว่าฟิสสมะหะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม นางบอกว่าฟิสสมะอยู่บนฟากฟ้า นะอยู่บนฟากฟ้าแล้วท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถามต่อมันอานะและฉันได้เป็นใครหญิงคนนี้ก็บอกว่าท่านคือรอซูลุลลอฮ์ท่านนบีบอกกับชายคนนั้นซอฮาบะห์ท่านนั้นว่าอะติกะฮาฟะอินนะฮามุมินะห์บอกว่าให้ปล่อยนางเป็นอิสระเพราะว่านางเป็นผู้ที่มีศรัทธาพี่น้องฮะท่านนบีใช้คำถามสัญญาณบ่งบอกให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือผู้ศรัทธาคือการตอบว่าอะไรฮะการตอบว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่บนฟากฟ้าเพราะฉะนั้นในวันนี้ถ้าหากว่าใครก็ตามที่บอกว่าการบอกว่าอัลลอฮฺอยู่บนฟากฟ้าหมายถึงการเป็นมุชริกนะคือการที่เขาใช้คำพูดนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่ค้านกับหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะท่านนบีใช้การอีหม่านว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่บนฟากฟ้านั้นบ่งบอกถึงผู้หญิงคนนั้นมีอีหม่านแต่ในวันนี้มีบางคนบอกว่าการที่เราบอกว่าอัลลอฮฺตะอาลาอยู่บนฟากฟ้านั้นเป็นอะไรฮะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกให้รู้ว่าเราเป็นกาเฟร แสดงว่าคำพูดที่ค้านกับหลักฐานให้เราเอาคำพูดใครพี่น้องเราโยนคำพูด ของผู้ที่พูดเนี่ยเอาออกไปแล้วเอาคำตัดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมาเอาคำตัดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมา ว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นประทับอยู่บนบัลลังก์อัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่บนฟากฟ้ายาริยะห์ได้ตอบแล้วท่านนบีก็ได้ทำการยอมรับว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นอยู่บนฟ้า เพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งในอีหม่านของเราเกี่ยวกับการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาย้อนกลับมาในอายะห์ของเรานะอินนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮารละอายาตินลิอุลิลอัลบาบแท้จริงในการสร้างชั้นฟ้าต่างๆและแผ่นดิน นะเราย้อนกลับไปให้พี่น้องได้รู้ว่าชั้นฟ้านั้นมีอยู่7ชั้นพื้นดินนั้นมี7ชั้นบ่งบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการที่เราได้เห็นสิ่งถูกสร้างเห็นความยิ่งใหญ่ของสิ่งถูกสร้างเนี่ยมันบ่งบอกให้เราได้รู้ว่า บ่งบอกให้เราได้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้าง เพราะฉะนั้นยิ่งสิ่งถูกสร้างเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่บ่งบอกให้เรารู้ว่าผู้สร้างนั้นมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น อีกเท่านั้น มากขึ้นไปกว่านั้นอีกเยอะแยะมากมายนะพี่น้อง ละอายะวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์และการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของกลางคืนและกลางวัน นะ หมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่าเพียงแค่ให้เราได้คิดเราคิดถึงความยิ่งใหญ่ของชั้นฟ้าและก็แผ่นดินเนี่ยแล้วก็ให้เราได้คิดถึงการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของกลางคืนและก็กลางวัน นี่ก็บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างมีใครจะสามารถสร้างได้เหมือนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างมีใครจะมีความสามารถดังที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงทำให้เราบ้างว่าวัคติลาฟิลไลลิวันนะฮาร์การหมุนเวียนเปลี่ยนไปของกลางคืนและกลางวันพระองค์ได้เอา กลางวันมา มีกลางวันแล้วหลังจากกลางวันก็มีกลางคืนต่อมาจากกลางวันเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะสิ่งนี้บ่งบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างแล้วก็ความสามารถของผู้สร้าง ละอายาติลลิอูลิลอัลบาบสิ่งนี้นะเป็นอายะเป็นสัญญาณให้สำหรับอูลิลอัลบาบสำหรับบรรดาผู้ที่ มีสติปัญญาสัญญาณให้กับบรรดาผู้ที่มีการคิดใคร่ครวญเพราะฉะนั้นการที่จะมองความยิ่งใหญ่ของสิ่งถูกสร้างการที่เราจะวิเคราะห์การที่เราจะเข้าใจในการสร้างของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างชั้นฟ้าต่างๆแล้วก็ในการสร้างพื้นดินของอัลเลาะห์และในการที่อัลเลาะห์ได้ทำให้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปของกลางวันและกลางคืนนะ เป็นสัญญาณสำหรับบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาเท่านั้นเพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นสัญญาณให้กับคนที่รู้จักการวิเคราะห์เพราะฉะนั้นพี่น้องนอกจากหลักฐานที่เป็นอายะชะรอียะห์อายะชะรีอะห์คือสิ่งที่มาจากกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสิ่งที่มาจากอัลกุรอานและมาจากหะดีษเนี่ยบ่งสอนให้เรารู้ถึงอะไรฮะรู้ถึงการอิบาดะห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รู้ถึงความสัตย์จริงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าท่านนบีได้นำสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามาให้กับเราแต่อีกหนึ่งในอายะห์ในสัญญาณที่เราลืมไม่ได้คือสัญญาณในการสร้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการมองไปยังสิ่งถูกสร้าง ที่ยิ่งใหญ่ บ่งบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้สร้างและในอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าวะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนแล้วในตัวของพวกเจ้าเนี่ยทำไมพวกเจ้าไม่มองดูกันหมายความว่าในตัวของเราเนี่ยมีการสร้างที่แยบยลมากมีการสร้างที่ไม่มีสิ่งถูกสร้างที่จะสามารถสร้างได้เหมือนกับผู้สร้างที่สร้างมนุษย์มาเนี่ยอัลลอฮฺจึงบอกเราว่าวะฟีอันฟุซิกุมอัฟลาตุบซิรูนและในตัวของพวกเจ้าเนี่ยทำไมพวกเจ้า ไม่คิดใคร่ครวญกัน คือไม่ดูกันไม่ใช้สติปัญญากันไม่มองดูกันว่าอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ขนาดไหนที่ได้สร้างมนุษย์มาในรูปแบบแบบนี้เนี่ย ละอายาติลลิอุลิลอัลบาบเป็นสัญญาณสำหรับบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาแบบไหนครับพี่น้องและอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวในอายะต่อมาเป็นการบอกอธิบายถึงคุณลักษณะของบรรดาผู้ที่มีสติปัญญาว่ามีสติปัญญามีความคิดเนี่ยมีความคิดแบบไหนฮะพระองค์ได้ตรัสต่อมาในอายะต่อมาว่าอายะที่191ว่า อัลลซีนะยัซกุรูนัลลอฮ์กิยามัวะกุอูดาบรรดาผู้ที่ทำการรำลึกถึงอัลลอฮ์ รำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากิยามัวะกุอูดาโดยที่ รำลึกทั้งในตอนที่อะไรฮะกิยามันยืน วะกุอูดันนั่ง วะอะลาจุนูบิฮิมแล้วก็ในยามที่นอนแม้กระทั่งในตอนนอนวะยะตะฟักกะรูนะฟีคัลกิสสมาวะติวัลอัรฎ์พี่น้องฮะเวลาที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกว่าบรรดาผู้ที่ทำการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นทั้งการรำลึกด้วยกับหัวใจ แล้วก็รำลึกด้วยกับ วาจานะด้วยกับลิ้นซึ่งในการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ครอบคลุมถึงการละหมาดด้วยเพราะฉะนั้นบรรดาอุลามะจึงได้บอกว่าในอายะนี้เนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่าการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดนั้นให้เราละหมาดในตอนที่เรามีความสามารถในการยืนถ้าไม่สามารถที่จะยืนได้วะกุอูดันก็ให้เรานั่งละหมาดถ้าไม่สามารถที่จะนั่งละหมาดได้วะอะลาจุนูบิฮิมก็ให้นอนละหมาด และอัลลอฮ์ได้ตรัสต่อมาว่าวะยะตะฟักกะรูนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ ร็อบบะนามาคอลักตะฮาซาบาติลาซุบฮานะกะฟะกินาอะซาบันนาร ต่อมาบรรดาผู้ที่มีสติปัญญานี่เขาก็ทำไงฮะยะตะฟักกะรูนใช้สติปัญญาใช้สมองในการคิดยะตะฟักกะรูนะฟีคัลกิสสมาวาติวัลอัรฎ คิด ใคร่ครวญพิจารณาในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้ามาแล้วก็สร้างวัลอัรฎแล้วก็สร้างพื้นดินมาแล้วเขาก็บอกว่าร็อบบานามาคอลักตะฮาซาบาติลาโอ้ผู้บานของเรา มาคอลักตะฮาซาบาติลาท่านไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาโดยที่อะไรฮะบาติลันท่านไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาโดยที่ปล่อยให้มันไร้สาระคืออัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้สร้างชั้นฟ้าแล้วก็ไม่ได้สร้างพื้นดินมาในการไร้สาระเพราะฉะนั้นพี่น้องการมองของบรรดาผู้ที่มีสติปัญญามองไปยังสิ่งถูกสร้างแล้วก็ได้รู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาโดยที่มาให้มันเป็นสิ่งไร้สาระซุบฮานะมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสดงความยิ่งใหญ่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะกีนาอาซาบันนาร ขอพระองค์ทรงปกป้องเรา ให้รอดพ้นจากไฟนรก หมายความว่าเวลาที่เราเห็นความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาได้สร้างเวลาที่เราได้รู้ว่าพระองค์ไม่ได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินมาไม่ได้สร้างมาเล่นๆไม่ได้สร้างมาโดยที่ไร้สาระเราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าให้พระองค์ได้ปกป้องเราให้รอดพ้นจากไฟนรกร็อบบะนาอินนะกะมันตุดคิลินนารฟะกอดอัคซัยตะฮ์วะมาลิซซอลิมีนมินอันซอรโอ้ผู้บานของเราโอ้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนะกะมันตุดคิลินนารฟะกอดอัคซัยตะฮ์แท้จริงพระองค์นั้นใครก็ตามที่พระองค์ได้ให้เขาได้ เข้าสู่นรก ฟะกอดอัคซัยตะฮ์ แท้จริงท่านได้อะไรอัคซัยตะฮ์แท้จริงท่านได้ ทำให้สิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อะไรฮะต่ำต้อย วะมาลิซซอลิมีนมินอันซอรและไม่มีอะไรสำหรับบรรดา ผู้ที่อะไรสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมบรรดาผู้ที่ฉ้อโกงบรรดาผู้ที่วอเลมมินอันซอรไม่มีอะไรจะมาช่วยเหลือบรรดาผู้ที่วอเลมได้เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ให้เขาได้เข้าสู่ขุมนรกร็อบบะนาอินนะกะมันตุดคิลินนารฟะกอดอัคซัยตะ แสดงว่าอัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทำให้เขาได้ต่ำต้อยให้เขาได้ถูกเหยียดหยามว่ามาลิซอลิมีนมินอันซอรสำหรับบรรดาผู้ที่อาธรรมนั้นเขาจะไม่มีผู้ที่ช่วยเหลือใดๆร็อบบานาอินนานาซะมิอ์นามุนาดียยูนาดีลิลอีมาน เวลาที่เราได้รู้ถึงคิดถึงการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็คิดถึงการเกรงกลัวนรกที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้สร้างนรกมานะและ ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าร็อบบานาอินนานาซะมิอ์นามุนาดียยูนาดีลิลอีมานโอ้ผู้บานของเราแท้จริงเราได้ยินมุนาดียยูนาดีลิลอีมานผู้ที่มาเรียกร้องที่ทำการเรียกร้องไปสู่อีมานอันอามินูบิร็อบบิกุมฟะอามันนาโดยที่ให้มีการศรัทธาต่อผู้อภิบาลของพวกเจ้า ฟะอามันนาแล้วเราก็ศรัทธาแล้วเวลาที่เราเห็นความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ยอมรับในการอีมานต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าร็อบบานาอินนานาซะมิอ์นามุนาดียยูนาดีลิลอีมานโอ้ผู้อภิบาลของเราเราได้ยินแล้วโอ้อัลลอฮ์เราได้ยินแล้วว่ามีผู้ที่มาเรียกร้องเราไปสู่อีมาน อันอามินูบิร็อบบิกุมฟะอามันนาการที่พวกเจ้าจงศรัทธาต่อผู้อภิบาลของเจ้าฟะอามันนาแล้วเราก็ได้ทำการศรัทธาแล้วตัวฟาตัวนี้ตะกีดหมายความเวลาที่เราได้ยินเราก็ศรัทธาเลยเวลาที่เราได้รู้ว่ามีการดะวะห์เราก็ศรัทธาเลยเวลาที่เราได้ยินอายะห์จากอัลกุรอานเราก็ศรัทธาได้ยินหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราก็ศรัทธาฟะอามันนาเราศรัทธาแล้วร็อบบานาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาวะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินาวะตะวัฟฟะนามะอัลอับรอรร็อบบานาฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาโอ้ผู้บานของเราขอพระองค์ทรงอภัยให้กับเราฟัฆฟิรลานาซุนูบะนาอภัยบาปต่างๆให้กับเรา วะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินาและขอพระองค์ทรงลบล้างบาปต่างๆให้รอดพ้นให้เราได้รอดพ้นจากบาปต่างๆหรือว่าขอพระองค์เนี่ยทรงลบล้างบาปต่างๆของเราเนี่ยให้มัน หายไปจากเราวะตะวัฟฟะนามะอัลอับรอรและขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เราได้เสียชีวิตไปพร้อมกับบรรดาผู้ที่อะไรฮะบรรดาผู้ที่เป็นคนดีพี่น้องฮะบรรดาคนเหล่านี้เนี่ยคนที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงในอายะห์กุรอานเนี่ยว่าเขาได้เรียนรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็ได้ ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็ได้ยอมรับในอีหม่านเพราะเวลาที่ได้มีอีหม่านแล้วเนี่ยเขาได้บอกว่าร็อบบานาฟัฆฟิรลานา พอมีอีหม่านแล้วขออภัยโทษเลยพี่น้อง ขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นหนึ่งในสัญญาณของการที่เรามีอีหม่านก็คืออะไรฮะคือการที่เราอิสติฆฟาร์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆการที่เราขออภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆการที่เรา ยอมกลับการที่เรากลับไปหาอัลลอฮฺตะอาลาและยอมรับว่าเรานั้นเป็นผู้ที่มีความผิดมีบาปท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่ากุลลุบนิอาดัมคอตตอ มนุษย์ทุกคนคือลูกหลานบนีอาดัมเนี่ยลูกหลานของอาดัมทุกคนเนี่ยมีความผิดคือมนุษย์ทุกคนมีความผิดแล้วท่านนบีได้บอกว่าค็อยรุลคอตตออีนัตตาวาบูนและบรรดาผู้ที่ผิดที่ดีที่สุดก็คือคนที่ทำการเตาบัตตัวกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์คนที่อยากจะปกป้องตัวเองให้รอดพ้นจากไฟนรกเขาก็จะบอกว่าร็อบบานาฟักฟิรลานาซุนูบะนาวะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินาวะตะวัฟฟะนามะอัลอับรอรขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบานา วะอาตินา มาวะอัตตนาอะลารุซุลิกวะลาตุคซินายอมัลกิยามะฮ์อินนะกะลาตุคลิฟุลมีอาดโอ้ผู้บานของเรา ขอพระองค์ทรงให้กับเราให้อะไรฮะมาวะอัตตนาอะลารุซุลิกสิ่งที่พระองค์ได้สัญญากับเราไว้กับรอซูลของพระองค์ ก็คือสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้สัญญาไว้คืออะไรฮะก็คือสวงสวรรค์วะลาตุคซินายอมัลกิยามะฮ์อินนะกะลาตุคลิฟุลมีอาดและขอพระองค์ทรงอย่าวะลา ตุคซินายอมัลกิยามะฮ์อย่าให้เราได้เป็นผู้ที่อะไรฮะตกต่ำต่ำต้อยในวันกิยามะฮ์อินนะกะลาตุคลิฟุลมีอาดแท้จริงพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ไม่ทรงเบี้ยวสัญญาใดๆกับบ่าวของพระองค์หมายความว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมไว้ให้กับเราสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงสัญญาไว้ให้กับเราสิ่งที่อัลลอฮฺได้ทรง วางไว้ให้กับบ่าวของพระองค์พี่น้องฮะ เรา ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ประทานสิ่งนั้นมาให้กับเราพี่น้องในอายะนี้เนี่ยอายะ190ถึง194ที่เราได้กำลังเรียนรู้กันเนี่ยเป็นอายะที่บ่งบอกให้เรารู้ถึงอะไรฮะถึงการมองไปยังสิ่งถูกสร้างมองไปยังอายะอัลกานียะห์มองไปยังสัญญาณที่เป็นการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทำให้เราได้มีอีหม่าน เพราะฉะนั้นการมีอีหม่านของมนุษย์เนี่ยมีการมีอีหม่านได้ทั้งสองรูปแบบหนึ่งคือการมีอีหม่านด้วยกับการที่อะไรฮะศรัทธาในอายะชะรีอะห์ในสัญญาณที่อัลลอฮฺอายะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางเป็นบทบัญญัติวางเป็นชะรีอะห์บทบัญญัติของอิสลามของเราแล้วเราก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์บทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในกุรอานที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมาทั้งกุรอานทั้งหะดีษทั้งคำพูดท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วเราก็ อันนี้คือการเพิ่มพูนอีหม่านด้วยกับอะไรฮะการมองไปยังอายะชะรีอะห์มองไปยังบทบัญญัติที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาในกุรอานในหะดีษอีกมุมหนึ่งที่เราจะเพิ่มพูนอีหม่านของเราได้ที่เราทำให้เราเป็นคนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราเป็นคนที่กลัวนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราเป็นคนที่ขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาให้พระองค์ได้ให้เราเข้าสวรรค์ได้ก็คืออะไรฮะคือการมองไปยังการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการสร้างชั้นฟ้าทั้ง7การสร้างพื้นดินทั้ง7การที่พระองค์ได้ทำให้กลางวันและกลางคืน มันหมุนเวียนเปลี่ยนไปและเรารู้ว่าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาไร้สาระไม่ได้สร้างสิ่งนี้มาเล่นๆพอเวลาเราได้คิดใคร่ครวญ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเพิ่มพูนอีหม่านเพิ่มพูนอีหม่านแล้วเราก็เกิดความกลัวนรกที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงเตรียมไว้ให้กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธแล้วก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงอภัยให้กับเราแล้วก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลาว่าให้เราได้รอดพ้นในวันกิยามะห์เพราะฉะนั้นทั้งสองมุมทั้งสองทางการเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะชะรีอะห์การเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะเกานียะห์ในการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งที่ให้มุมินได้เพิ่มพูนอีหม่านเพราะนั้นขอให้เราได้เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่ได้เพิ่มพูนอีหม่านด้วยกับ สัญญาณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสองสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้วางมาให้กับเราสำหรับวันนี้เราก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮ์วะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์